อ่าโอเคครับผมก็เข้ามาสู่ในช่วง Easy Cooking นะใครก็สามารถทำอาหารได้ครับผมก็วันนี้ก็จะมาทำการเตรียมนี่ครับ น้ำมัน น้ำมันจากยมโลกนะครับผมก็ได้จากการนำชั้นไขมันของเซเบรัสนะมาเจียว น้ำมันนี้เอาไว้ใช้ในการทอดเทวดานะฮะ อ่า ก็ทำการเจียว ไขมันนะชั้นไขมันของเซเบรัสนะเซเบรัสคือ หมาเฝ้าประตูนรกนะ ทำการเจียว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 จนได้น้ำมันจากยมโลกนะที่เอาไว้ใช้ในการทอดเทวดาครับผม อ่านี่แล้วก็ตักออกมา พอได้น้ำมันจากยมโลกเรียบร้อยแล้ว ปั๊บ อ่าต่อไปครับนี่เลย แล้วก็ลำนี่ ปั๊บ ทะแนม อันนี้ก็คือเครื่องในของ เซเบรัสนะฮะอ่า ถูกหมักโดย เลือดของซาตานนะ นี่เครื่องในเซเบรัสที่ถูกหมักโดยเลือดของซาตานนะ นำไปทอดในน้ำมันที่เอาไว้ใช้ทอดเทวดา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลย นี่ก็จะสีสวยนะสุก นี่เครื่องใน เซเบรัส ที่ถูกหมักโดยเลือดของ ซาตาน นำไปทอด ทอดใส่เข้าไป อ่า ทอดเลย นี่ใส่เข้าไปใส่ให้หมด โอเค มาเสร็จแล้วก็ คลุก ให้เข้าไป ลงไปฮะลงไปลงไปลงไป อืม อืม โอเค แล้วครับผมอันนี้ก็รอฮะ รอให้ น้ำมันที่ไว้ใช้ทอดเทวดาฮะทำการทอดเครื่องในจนสุกนะ อืม แล้วเราก็ทำการนี่เลย ใช้นี่ เครื่องปรุงจากนรกฮะ ล่าเถียว อร่อยเผ็ดหมาล่าคูณสองนะ อ่าทำการเตรียม อ่า ปึ๊บ โอเค พอเราตัดออกมาเสร็จแล้วนะ นี่เราก็จะเอาเอาลาดเขียวมาเท จุ๊บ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  ตัวลาดเขียวนี้ก็จะมันๆนะ อืมอืมกลิ่นฉุนมากเลย ลองกินดูครับ มันเหนียว อืม อืม อร่อย สุดยอด อืมโคตรเผ็ดเลย เดี๋ยวพอเราทอดเสร็จเราก็จะมาคลุกอ่ะ ส่วนราดเขียวนี่เนาะ